HONOR ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลกประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนสเปคระดับเรือธงซีรีส์ใหม่ล่าสุด HONOR สองร้อย Series สู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการตอกย้ำความมุ่งมั่นในการก้าวข้ามขีดจำกัดการถ่ายภาพสู่ระดับมืออาชีพ ภายใต้คอนเซปต์ The AI Portrait Master นำเสนอนวัตกรรมการถ่ายภาพด้วยกล้อง AI สุดล้ำ พร้อมจับมือ Harcourt Studio สตูดิโอถ่ายภาพชั้นนำระดับโลกจากปารีสที่เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพบุคคลด้วยเอฟเฟกต์แสงและเงาที่เป็นเอกลักษณ์ โดยร่วมกันออกแบบ HONOR AI Portrait Engine เพื่อมอบประสบการณ์ให้ผู้ใช้ถ่ายภาพบุคคลระดับสตูดิโอได้บนมือถือ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน ตลอดจนจัดเต็มประสิทธิภาพการใช้งานครอบคลุมทุกด้าน โดยรุ่นท็อปในซีรีส์นี้อย่าง HONOR สองร้อย Pro โดดเด่นด้วยกล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอแสดงผลถนอมสายตาขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ที่มาพร้อมเทคโนโลยี HONOR Eye Comfort และแบตเตอรี่ซิลิโคนคาร์บอนความจุ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ เปิดตัวในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษสุดกับการดึงนางงามซุปตาร์ขวัญใจมหาชน อิงฟ้าวราหะ เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรก เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความ grand และเป็นที่หนึ่งของ HONOR สองร้อย Series
I think uh, today I think it's quite good. I think uh, especially when I'm on the stage, I heard a lot of uh, Miss Engfa's fans. Wow, okay, very excited. Yeah, very excited. Uh, I think the objective of this event, of course, for sure, uh, we, we would like to bring the new HONOR Number Series to Thai consumers, and second to, to share uh, our how the new technology uh, evolution and uh, as, the, as I mentioned before, to bring like more and more uh, of our flagship products to Thai consumer.
ครับก็วันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับงานเปิดตัวนะครับของตัว HONOR สองร้อย Series นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเป็นงานที่เราได้นำนวัตกรรมนะครับที่ยอดเยี่ยมของบริษัทเราเนี่ยมาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับครับก็โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับมีความพิเศษอย่างมากเพราะว่าเราได้จับมือนะครับกับสตูดิโอที่ถ่ายภาพ Portrait ได้ดีอันดับต้นๆของโลกที่ปารีสนะครับชื่อว่า Studio Harcourt นะครับแล้วก็เอ่อกล้องตัวนี้เนี่ยเอ่อสามารถถ่ายภาพนะครับออกมาได้เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นหนึ่งในเอ่อโทรศัพท์ที่ถ่าย Portrait ได้ดีที่สุดในโลกแล้วในตอนนี้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังใส่เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมนะครับให้มากับทั้งสองตัวเลยครับ
As I mentioned on the stage, I think today is a perfect example how we emerge the technology with uh, how say the artists together. Yeah.
ครับก็คำตอบก็คือว่าวันนี้เองนะครับก็อย่างที่คุณไมเคิลแจ้งบนเวทีเนี่ยว่าวันนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะครับในการเลือกคุณอิงฟ้าเพราะว่ามันเป็นเหมือนการนำเอาเทคโนโลยีกับเอ่อศิลปะนะครับซึ่งก็คือตัวคุณอิงฟ้าเนี่ยมารวมกันได้อย่างลงตัวมากๆครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเอ่อแบรนด์โทรศัพท์เนี่ยคือการเลือกพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ตัวฟ้าเองก็ได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ในสิ่งที่เราชอบด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ก็ถ่ายฉ่ำค่ะถ่ายตลอดเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยชอบแสงชอบกล้องต่างๆ แล้วก็มันใช้งานได้ง่ายด้วยค่ะใช่ก็ภาวนาว่าเออสักวันหนึ่งจะต้องมีก็วันนี้มาถึงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากทางลูกค้าด้วยที่ choose เราให้เป็นพรีเซนเตอร์ HONOR สองร้อย Series ค่ะ จริงๆก็คุณภาพนะคะของโทรศัพท์มือถือ HONOR เอ่อ HONOR สองร้อย Series เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเกินราคา ซึ่งจริงๆราคาเป็นราคาที่แบบว่าเอื้อมถึงได้ง่ายอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูโดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายรูปหรือชอบใช้งานโทรศัพท์บ่อยๆ อย่างฟ้าเองก็คือใช้ตลอดเรื่องแบตอึดทนหรือว่าเรื่องการถนอมสายตาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็อาจจะรู้สึกรักหรือรู้สึกชอบเหมือนฟ้าก็ได้ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเอ่อเราเปิดตัวนะครับโทรศัพท์ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัว HONOR สองร้อย Pro นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัว HONOR สองร้อย นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัว HONOR Lite นะครับอยู่ที่ HONOR สองร้อย Lite นะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เองเนี่ยเรามีโปรโมชั่น Pre-order นะครับของ HONOR สองร้อย แล้วก็ HONOR สองร้อย Pro นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ ห้า นะครับเดือนหน้าแล้วก็รับของร่วมกันตั้งแต่วันที่ หกนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยผมว่ามันยอดเยี่ยมมากๆนะเพราะว่าทั้งทั้ง HONOR สองร้อย และก็ HONOR สองร้อย Pro เนี่ยคุณจะได้รับนะครับนาฬิกา Smart Watch นะครับ HONOR จี เอส สาม นะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ได้ Wireless Charger เพิ่มเข้าไปสำหรับเอ่อตัว HONOR สองร้อย Pro แล้วก็สำหรับตัว HONOR สองร้อย เนี่ยจะได้รับตัวหูฟัง True Wireless เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัว สองร้อย Lite นะครับก็จะได้รับนะครับในส่วนของทั้งตัวเอ่อหูฟังนะครับ True Wireless นะครับที่เอ่อมีคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็ HONOR Smart Band นะครับที่มีคุณภาพมากๆด้วยครับก็เอ่ออยากจะฝากนะครับเอ่อโทรศัพท์ทั้งสองตัวรวมกับโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมนี้ไปด้วยครับ